สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่มีอะไรดีมาบอกนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมใครที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับผมไม่เสียตังค์นะครับผมมีแอปดีๆมานำเสนอนะเติมเพชรไม่ว่าจะเป็นไอเทมอะไรแบบนี้นะครับผมตาไฟเอยหรือจะเป็นทางหน้าของ บี ที เอส เอยหรือแบบไอเทมต่างๆที่เสียเพชรนะครับผมคือได้หมดเลยนะครับผมเราสามารถเติมได้เลยด้วยบัตร True Money นะครับเขาแจกฟรีนะครับผมเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม วันนี้ก็คือจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากมีเพชรเล่นนะครับผมหรือจะหารายได้เสริมก็ได้นะครับผมอ่ะยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเคียวแรมเพจนะครับผมเพิ่งเข้ามา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับบางคนบอกว่าอยากได้จังเลยไม่มีไม่มีเพชรนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของของต่างๆที่อยู่ในร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส ตรงนี้นะครับผมหรือจะเป็นตาไฟ อี โว เอยอะไรตู้สุ่ม อี โว เอยท่าทางอะไรเงี้ยคืออยากได้มากแต่คือแบบอยากได้ไอวอลง่ายๆหรือจะเป็นไอเทมต่างๆที่มันเสียเพชรนะครับผมหมดปัญหาเลยครับผมเพราะว่าพี่มีวิธีนะครับผมบอกเลยว่าได้เพชรแบบฟรีๆไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมา ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอกดดูตรงนี้แป๊บนึงนะครับผม ไปที่ตรงนี้แล้วก็นี่เดี๋ยวพี่ทำการเติมให้ดูนะครับผมซึ่งในรูปแบบของพี่นะครับผมคือพี่ได้บัตร True Money มาใช่ไหมบางคนเอาไปเติมเลยแต่พี่จะไปเติมใน True Wallet นะครับเอาไปซื้อของในเซเว่นเลยเอาไปซื้อขนมกินอะไรอย่างนี้ครับบางทีก็เติมเกมมั่งไม่เติมมั่งนะครับผมก็ประมาณนี้ก็มีไอเทมตลอดนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายและการเติมของพี่คือ ถ้าเกิดเติมเอาของก็เติมของแต่ส่วนมากจะเติมแบบที่เป็นรายเดือนนะครับรายสัปดาห์นะครับเพราะว่ามันคุ้มนะครับผมสมมุติว่าเออเราได้ไอเทมมาแล้วเนาะเออแบบมีบัตรทรูที่เขาแจกเก็บเราเก็บมาได้สะสม coin มาได้นะครับผมนี่ก็จะเติมแบบเป็นรายอาทิตย์รายสัปดาห์เอาไว้นะครับก็กดรับเอานะครับผมไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะเพราะตอนนี้นะครับผมเราก็ต้องสะสมเพชรไว้นะฟังดีนะครับสะสมเพชรไว้เพราะว่าจะมีชุดทางด้านของแรมเพจมานะครับผมชุดระดับตำนานสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ข้องใจเข้าไปที่ห้องแลบได้นะครับไปดูก่อนหน้านี้ได้เอ้ยไปดูก่อนได้นะครับผมอ่ะเช็คอินรายวันนะผมนี่ก็พี่ก็จะเติมตรงนี้เก็บไว้ด้วยนะครับผมก็ได้บัตร True Money ไปเติมเข้า True Wallet นั่นแหละแล้วก็มาเติมเกมตรงนี้นะครับผมเออประมาณนี้เลยเห็นไหมสามารถรับเพชรได้อีกห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดไอ้ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยเฮ้ยห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับผมแล้วก็บวกกับข้างนอกอีกโอ้โหแปดพันเก้าพันซะมั้งอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้มันก็ดีนะครับผมสำหรับคนที่อยากเติมแบบรายเดือนแบบพี่นะครับผมก็เอาเติมเข้า True Money Wallet หรือใครที่ไม่มี True Money Wallet นะครับผมก็สามารถเติมแบบเป็นซิมได้นะครับผมอ่าแล้วเติมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวพี่ขออีกสักปั้งหนึ่งก่อนนะครับเป็นไง เด้งเข้ามารัวๆนะครับผมอีกร้อยเพชรนะครับผมสามเก้าเก้าแล้วสามร้อยเก้าเก้ามาถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากมีรายได้เสริมอยากมีเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมด้วยบัตร True Money นะครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผมตั้งใจฟังนะครับผม รูปแบบของแอปจะเป็นแบบนี้นะครับผมบางคนบอกการพนันมันไม่ใช่การพนันครับมันอยู่ใน Play Store มันจะมีเกมพวกอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือไปเล่นมีหลากหลายเกมนะครับผมก็คือ Happy Dummy เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากมีเพชรแบบพี่นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอ่ะสังเกตที่ coin นะครับเราจะสะสมสะสม coin ไปเรื่อยๆนะครับผมสะสม coin ตัวนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่ง coin ตัวนี้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่บอกนะครับผมอ่ะก็บอกเลยนะครับแอปนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับคนที่สนใจสามารถดาวน์โหลดได้เลยอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมกดได้เลยนะครับดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ทำการเก็บ coin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมอ่าดาวดาวน์โหลดเลยนะอ่าสำหรับการเก็บ coin สามารถเช็คอินรายวันนะครับสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็จะมีกิจกรรมให้สะสม coin เยอะมากเห็นไหมกดเข้ามาตรงกิจกรรมนั้นก็จะมี coin ให้เก็บนะครับผมมี coin กับเหรียญเหรียญสามารถขายเป็นเงินได้ด้วยนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะนี่เห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับผมดูดิสามารถเก็บ coin ได้จากตรงกิจกรรมต่างๆ ตรงนี้เลยมาอ่านดูนะครับกิจกรรมเล่นเกมชนะเอยเช็คอินรายวันคือได้ coin หมดทุกอย่างเลยนะครับผมก็สะสม ยังมีการเชิญเพื่อนอีกมีกิจกรรมนี่จัดอันดับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ เติมเกมหรือไม่เติมก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นการเชิญเพื่อนก็ได้แบบ True Money อีก สามร้อยถึงห้าร้อย นะครับผมแล้วแต่น้องๆเลย ยิ่งเชิญเยอะก็จะอยู่ในอันดับนับก็จะได้บัตรทรูไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย แล้วเราก็สามารถเห็นไหมมันก็จะได้ coin คือยิ่งเชิญเพื่อนเยอะก็ยิ่งได้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็เช็คเพื่อนตรงนี้นะครับและสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะขั้นตอนการเก็บ coin ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถได้บัตร True Money ได้เลย ไม่ต้องเก็บ coin ก็ได้ครับทำกิจกรรมเล่นเกมให้ชนะก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยโอเคเรามาดูกันนะครับผมสมมติ coin ประมาณนี้นะครับผมจะทำยังไงถึงจะได้แลกนะครับผมก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงที่มันเป็นรูปนิ้วนะครับผมข้างล่างนะครับผมสมมติ coin เยอะแล้วนะกดเข้าไปปุ๊บอ่ายกตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่ไม่ชูไม่มี True Money Wallet นะครับให้กดอันบนเติมมือถือนะครับผมอ่าเติมมือถือนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บก็เติมเข้าเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะครับผมเติมเข้าไปเลยเห็นไหมมีร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ใช้หมื่น coin นะครับผมก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับผมเออหรือจะไปโทรหาแฟนหาอะไรก็ว่ากันไปนะสำหรับคนที่มี coin เยอะกดมาช่องที่สองนะครับผมก็จะมีแบบ True Money ให้เลือกร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันนะครับผมแต่เกิดอ่า น้องๆน่าจะประมาณห้าร้อยนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ เชิญเพื่อนยังไม่ได้ทำกิจกรรมมันเยอะนะต้องอยู่ที่ตามเลเวลด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคพี่ทำการแลกใบละ หนึ่งพัน หนึ่งใบนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ อ่าพี่ก็จะเอาไปเติมใน True Money Wallet นะเก็บไว้ซื้อของในเซเว่นเอ่ยซื้ออะไรกินเอ่ยนะครับผมหรือจะเติมเกมนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นทั้งหมดที่แลกมานะครับผมนี่เห็นไหมได้จริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยก็คัดลอกเลขบัตรนะครับผมสมมติตีห้าอีกวันหนึ่งเราก็คัดลอกเลขบัตรมาไว้ตรงนี้เลยนี่เติมเกม Free Fire นะก็เติมเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้หรือหรือจะไปเติมเข้า True Money Wallet ก็ได้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลยเขาแจกบัตรฟรีๆนะครับสอนแลกเรียบร้อยนะนี่หรือดีก็พี่เป็นทำการเติมใน Shopee Pay นะครับผมอ่าร้อยห้าสิบเพชรนะไอ้ร้อยห้าสิบบาทก็ห้าร้อยกว่าเพชรนะก็ได้เคียวใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลย และสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมได้ บัตร True Money จริงๆนะครับผมสามารถเติมเกมได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับแอปน่าเชื่อถือนะครับผมอยู่ใน Play Store นะครับผมและ Apple Apple Pay นะครับผมสามารถดาวน์โหลดเลย Happy Dummy นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนี่ยก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะก็คือเอามาเติมเกมนี้แหละโอ้โหตึงๆไปเลยนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหสุดๆอ่ะเอาจิเอาจิสุดปะสุดปะสุดนะครับผมบอกเลยสุดนะครับผมก็มีตังเติมเพชรแบบฟรีๆหรือจะไปเข้าเซเว่นซื้อนู่นซื้อนี่ได้หมดเลยนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมอ่าแล้วก็ชุดนี้นะครับผมอย่าลืมมาจัดกันนะครับผมชุด จักกี้รอยัลใหม่ที่ที่จริงเป็นชุดสีแดงป่ะแต่ไม่ใช่นะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เสียเพชรเนี่ยเราสามารถจัดได้เลยนะครับผมเพราะว่าเรามีแอปดีๆนะครับผมช่วยเราอยู่เสมอนะครับผมก็คือลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเติมเกมแบบฟรีๆไม่โดนแบนนะครับผมไม่โดนแบนเลยบอกเลยดูเพชรพี่เป็นตัวอย่างนะครับสามเก้าเก้าเก้านะครับผมโอ้โหบอกเลยว่านี่หรืออยากได้ตาไฟนะครับผมแต่พี่น่าจะมีแล้วนะมีอันนึงนะครับผมก็คือเป็นทางด้านของ สีฟ้าป่ะอันนี้ไม่ใช่นะครับผมสีฟ้าสีฟ้าพี่มีแล้วนะหมุนครั้งที่แล้วนะครับผมน่าจะมีแล้วนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็โหลดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเออไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็สามารถเติมได้นะครับเติมไปเลยนะครับผมก็ไปเล่นเกมอื่นเนาะเกมอย่างงู้นอย่างนี้มีหลากหลายเกมนะครับผมก็เก็บเก็บ coin ทำภารกิจของมันหรือไม่เล่นก็เช็คอินรายวันก็ได้ coin เหมือนกันครับทำการเชิญเพื่อนทำภารกิจนะครับผมก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมนี่เห็นปะตาไฟก็รออยู่นะครับผมจะมาสุ่มตาฟงตาไฟอะไรก็ได้นะง่ายๆเลยนะครับผมโอ้โหดูดิดูดิมีไอเทมหลากหลายให้มากมายเนี่ยดูอย่างยกตัวอย่างนะครับผมทำไมพี่ถึงอัพปืนได้ขนาดนี้นะครับผมก็นั่นแหละก็ได้บัตร True Money มาจากแอปนั้นนะครับผมดูดิเวลสี่เวลห้าเวลหกเวลมีท่าทางอะไรประมาณนี้เวลหกแล้วเห็นไหมโอ้โหแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เวลเจ็ดนะครับมีท่าแอคสาวแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าชิวๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแจกบัตรทรูจริงๆนะครับผมเพียงเก็บ coin นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม Happy Dummy นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเออประมาณนี้เลยเนี่ยเอามาซื้อของต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นไอวงไอวอคาตานงคาตานะอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับผมดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมมันต้องใช้เพชรนะแต่เกิดเราไม่มีเพชรก็แย่นะครับผมก็นั่นแหละบัตร True Money นะครับผมแบบฟรีๆลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันโหลดไว้ก็ไม่เสียหายครับผมสามารถซื้อของในเซเว่นกินได้ด้วยนะโอเคเจอกันคลิปต่อไปก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันครับไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแนะนำสิ่งดีๆให้เลยนะเนี่ยเจอกันครับผม